สวัสดีค่ะ เคยมีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย แน่นท้อง นอนกลางคืนก็มีกรดไหลย้อนไหมคะ แหวนเคยเจอปัญหาแบบนี้มานะคะ แล้วก็จนได้มาเจอ Fibrotic ค่ะ แหวนชงตัวนี้ดื่มก่อนนอนนะคะ พอตื่นเช้า เราจะถ่ายได้คล่อง ถ่ายได้อย่างโล่งเลย ปริมาณ ปริมาณมวลอุจจาระมันก็จะเยอะขึ้นด้วยนะคะ สิ่งที่ตกค้างอยู่ในลำไส้เราก็ได้ถ่ายออกไป ทำให้ท้องเราว่างเบาสบาย พร้อมที่จะรับอาหารในเช้าวันใหม่แล้วล่ะค่ะ Fibrotic เขาเป็นเส้นใยประเภทพรีไบโอติกนะคะ ก็คือเขาจะไปเป็นอาหารที่ดีให้กับจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ของเรานะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงให้จุลินทรีย์ในร่างกายเราได้รับอาหารที่เพียงพอ แล้วเขาก็จะเจริญเติบโต ทำให้ระบบขับถ่ายเรา ระบบลำไส้ ระบบย่อยของเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เพื่อนๆชงหนึ่งซองนะคะ เขาจะเป็นผงละเอียดละลายน้ำง่ายนะคะ แล้วก็ไม่มีความอืดนะคะ ชงทิ้งไว้หลายชั่วโมงก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการพองตัว ไม่มีการอืดทำให้เราแน่นท้องนะคะ ไม่มีนะคะ ก็จะได้น้ำรสส้มแบบนี้นะคะ รสชาติหวานชื่นใจค่ะ เพื่อนๆชงดื่มและดื่มน้ำตามไปอีกหนึ่งแก้วนะคะ นี่คือเคล็ดลับในการดูแลระบบลำไส้ระบบขับถ่ายของเรานะคะ เป็นตัวช่วยที่มีประโยชน์ แล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายนะคะ ทานอาหารได้น้อย ไม่สบายท้อง อืดท้องทั้งวัน มีพุงด้วยนะคะ ก็สอบถามมาได้นะคะ Fibrotic นะคะ แหวนมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์อีกเยอะเลยนะคะ จะได้แบ่งปันเพื่อนๆให้ทราบกันนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทักมานะคะ